สวัสดีครับกลับมาพบบอยครั้งครับบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ ford นะครับอยู่ที่ ford สาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Ford Ranger รุ่น XL Plus Sport นะครับหรือว่า ตัว Ford Ranger รุ่น Cab นั่นเองนะครับมาให้ลูกค้าได้ชมรีวิวการแต่งแล้วก็ ดูว่าคันนี้นะครับแต่งและเท่ขนาดไหนนะครับถ้าลูกค้าสนใจที่จะออกรถนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามบอยได้นะครับเบอร์บอยนะครับ086นะครับ323 2518นะครับหรือว่า @ID Line ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่านะครับคันนี้นะครับบอยแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ ลูกค้าเห็นอยู่นะครับเป็น Ford Ranger รุ่น Cab นะครับ สีขาวนะครับคันนี้นะครับบอยทำการใส่ชุดสกู๊ปหน้านะครับด้านบนนะครับฝากระโปรงเนี่ยเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับมีขนาดใหญ่นะครับตัวโลโก้เนี่ยจะเป็นลูกค้าขอเป็น request เป็นรูปม้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถที่จะ เปลี่ยนสีก็ได้นะครับอยากได้สีอะไรแจ้งบอยได้เลยนะครับแล้วก็ตัวสกู๊ปเนี่ยจะทำสีขาวตัดกับสีดำนะครับสีดำด้านนะตรงกลางเนี่ยจะเป็นทำแบบคีบนะครับแล้วก็ด้านข้างก็ทำแบบคีบนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการที่จะเปลี่ยนสีนะครับก็สามารถแจ้งบอยได้เหมือนกันนะครับและชุดหน้านะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับบอยเปลี่ยนชุดหน้าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเป็นชุดหน้า F150 Spider นะครับตัวชุดหน้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวกระจังหน้าเนี่ยจะถูกเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็จะทำอักษรคำว่า Ford เนี่ยเป็นสีแดงตัดขอบสีดำนะครับแล้วก็จะมีไฟ LED 3 จุดนะครับสีขาวอย่างที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับด้านบนตรงชุดของกระจังหน้านะครับส่วนกันชนนะครับลูกค้า request มาว่าตัวชายกันชนเนี่ยขอเป็นสีแดงนะครับสีเดียวกันทั้งหมดเลยกับตัวอักษรแล้วก็ตัวโลโก้นะครับตัวนี้ทางบอยก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็ชุดของ หน้า F150 เนี่ย จะมี สัญลักษณ์ของเขาคือไฟตัว C นะครับสีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเว้านิดนึงนะครับเป็นสีดำเงานะครับเพื่อให้มีความแตกต่างกับชุด F150 ธรรมดานะครับและตัวนี้นะครับเรายังเพิ่มในส่วนของไฟตัดหมอกให้กับลูกค้าด้วยนะครับไฟตัดหมอกต้องบอกกันว่ารุ่นแคปยกสูงของเราเนี่ยราคาที่ถูกเนี่ย692,000เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับอันนี้บอยติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มให้กับลูกค้าด้วยนะครับและยังไม่หมดนะครับชุดหน้านะครับชุดหน้าเนี่ยบอยยังแปลงไฟนะครับแปลงไฟให้กับลูกค้านะครับเป็นไฟ ทำเป็นไฟ โปรเจคเตอร์นะครับโปรเจคเตอร์ลูกแก้วตัวใหญ่ตัวนี้นะครับพร้อมกับไฟ red eye นะครับก็คือสีแดงข้างในนะครับแล้วก็จะมีไฟวงแหวนล้อมรอบนะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของ option เพิ่มเติมก็คือคีสมัดแตงนะครับแล้วก็ตัวของไฟวิ่งกลางวันนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น2 step นะครับก็คือในกรณีที่เราเปิดไฟเลี้ยวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นสีส้มนะครับแต่ถ้าเราเปิด ขับปกตินะครับจะเป็นสีขาวนะครับก็เรียกว่าจัดชุดใหญ่ให้หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวของ ครอบไฟนะครับก็มีให้ด้วยนะครับเป็นคำว่า Ranger ทำสีดำด้านนะครับตัวนี้ มาดูในส่วนของ ด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างเนี่ยตัวคิ้วล้อนะครับบอยเปลี่ยนเป็นคิ้วล้อขนาดใส่คิ้วล้อนะครับขนาด6นิ้วนะครับแบบไม่มีหมุดนะตัวนี้นะครับใส่เพิ่มเติมให้แล้วก็ตัวล้อนะครับต้องบอกว่าต้องเรียกว่ารถฟอร์ดเนี่ยเปลี่ยนล้อเกือบทุกคันนะครับที่บอยแต่งออกไปให้ลูกค้านะครับตัวนี้ ล้อจะเป็นล้อขอบ16นะครับขนาดก็จะเป็น265 70 R16 นะครับเป็นยาง Monster นะครับยาง AT3 นะแล้วก็ตัวของ ลายล้อเนี่ย จะเป็นล้อลายมาเวลนะครับ สีดำตัดขอบสีเงินอย่างที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับตัวล้อตัวยางเนี่ยมีให้ลูกค้าเลือกนะครับลูกค้าสามารถที่จะแจ้งได้ว่าอยากได้แบบไหนนะครับลองทักเข้ามาคุยกับบอยแล้วก็เดี๋ยวส่งรูปไปให้ลูกค้าดูให้ลูกค้าเลือกกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับยังไม่หมดนะครับด้านข้างเนี่ยบอยก็ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสติกเกอร์นะครับลายสาดโคลนที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับลูกค้าก็สามารถที่จะแจ้งนะครับออกแบบเองก็ได้นะครับว่าอยากได้แบบไหนนะครับแจ้งมาได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเบ้ากันรอยมือเปิดนะครับก็คือตัวนี้นะครับที่บอยติดตั้งเพิ่มให้นะครับป้องกันริ้วรอยในกรณีที่เรา เปิดประตูรถนั่นเองนะครับแล้วก็ฟิล์มนะครับติดตั้งฟิล์มให้นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกความเข้มก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกเลยนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับรับประกันเนี่ยรับประกันถึง10 ปีทีเดียวนะครับตัวฟิล์มของบอยนะครับแล้วก็ติดกันสาดนะครับ จนถึงท้องแคปเลยนะครับแล้วก็ด้านบนก็ยังมีส่วนของ ราวหลังคานะครับสีดำให้กับลูกค้าด้วยนะครับเรียกว่าจัดสไตล์ออฟโรดนะครับชุดครึ่งหน้าเราดูครึ่งหลังกันต่อนะครับครึ่งหลังเนี่ยบอยใส่ในส่วนของ ตัว เบ้ากระลอยฝาถังน้ำมันนะครับให้กับลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็จะมีส่วนของ roll bar เหล็กนะครับของ Outlander นะตัวนี้นะครับก็เรียกว่า ใส่เพื่อให้กับใช้งานในกรณีที่ลูกค้าบรรทุกของนะครับพาดของเนี่ยก็สามารถพาดได้เลยนะครับต้องบอกกันว่าตัวนี้แข็งแรงทนทานแล้วก็ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ ด้านท้ายนะครับตัวไฟท้ายเองนะครับบอยใส่ในส่วนของครอบไฟท้ายให้นะครับเพื่อให้ match กับตัวไฟหน้าเรานะครับก็เรียกว่าจัดให้ทั้งหมดเลยนะครับชุดครอบนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ กันชนหลังเหล็กนะครับตัวนี้นะครับถูกเปลี่ยนใหม่นะก็เพิ่มความแข็งแกร่งเพิ่มความเท่ให้กับรถของเรานะครับเป็นกันชนหลังเหล็ก Outlander นะครับพร้อมกับหูลากสีแดง2ฝั่งนะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับแล้วก็ตัวของฝากระบะท้ายเองนะครับบอยใส่ในส่วนของเบ้ากันรอยมือเปิดแบบปลายดาบนะครับเพิ่มให้กับลูกค้าด้วยแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ที่ติดมาถึงด้านหลังเลยทีเดียวนะครับ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวให้กล้องแพนดูรถรอบคันก่อนแล้วก็เดี๋ยวบอยพาไปดูด้านในครับว่าด้านในเนี่ยจะมีความกว้างขวางแล้วก็ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่บอยติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัว cab อย่างที่บอกนะครับตัว cab เนี่ยเป็น cab เปิดได้นะครับ นี่ครับจะเปิดได้กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับตัว cab เองเนี่ยบอยใส่ในส่วนของ เบาะ cab ให้กับลูกค้าด้วยนะครับก็เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยปกติจะเป็นเบาะผ้านะครับวันนี้บอยเปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับเป็นเบาะหนังนะครับสีดำหรือหน้าสีแดงลูกค้าบางท่านบอกว่าไม่อยากได้สีแดงอยากได้สีดำทั้งหมดก็ได้นะครับอันนี้บอยจัดให้ได้นะครับขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับอยากได้แบบไหนนะครับแล้วก็ตัวของรถเองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเรามีในส่วนของพวงมาลัยไฟฟ้าให้กับลูกค้านะครับแล้วก็พวก multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ ให้กับลูกค้าด้วยแล้วก็ตัวจอเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นจอที่มาจากโรงงานแต่ว่าสามารถที่จะเล่น ในส่วนของ Google Map ได้ด้วยนะครับ เปิดแผนที่ได้เลยนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ แล้วก็จะมี Airbag ABS ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีกุญแจรีโมทมาให้ด้วยนะครับสำหรับราคา 692,000 บาทนะครับ ก็เรียกได้ว่า ออปชั่นที่แถมให้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่มากับรถเนี่ย ก็เรียกว่าครบครันแล้วนะครับ กับราคา 692,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ Ford อยากออกรถสักคันหนึ่งครับ ลองโทรมาปรึกษาบอยได้นะครับ เบอร์บอยนะครับ 086 นะครับ 323 2518 นะครับ หรือว่า add ID Line เข้ามาคุยกันนะครับ หรือว่าขึ้นลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ครับบอยฝากรถยนต์ Ford Ranger รุ่น XL Plus Sport นะครับ แคปคันนี้ด้วยนะครับบอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ